สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
จังหวัดนนทบุรี ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิ่งไป เที่ยวไป วิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑล สนาม จังหวัดนนทบุรี ณ หอนาฬิกาท่าน้ำนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดวิ่งไป เที่ยวไป วิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑล สนาม จังหวัดนนทบุรี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism โดยใช้กิจกรรมการวิ่งเป็นสื่อ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว และจำนวนผู้เยี่ยมเยือนของประชาชน ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑล และเพื่อสร้างการรับรู้แก่ประชาชน ให้เห็นถึงแหล่งท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑล พร้อมทั้งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนใช้เวลาว่างด้วยการออกกำลังกาย เสริมสุขภาพพลานามัยที่ดี ทั้งนี้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิ่งไป เที่ยวไป วิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑล สนาม จังหวัดนนทบุรี เป็นสนามที่ สี่ แบ่งเป็นสองระยะ ดังนี้ หนึ่ง Fun Run ระยะทาง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร มีผู้สมัครจำนวน เจ็ดร้อยเก้า คน สอง มินิมาราธอน ระยะทาง สิบจุดหก กิโลเมตร มีผู้สมัครจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน รวมผู้เข้าร่วมวิ่ง เที่ยวไป วิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑล สนาม จังหวัดนนทบุรี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.